หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นหน่วยงานหลักของกองบัญชาการกองทัพไทย มีภารกิจในการพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ มีความพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ในด้านการพัฒนาเกษตรอย่างยั่งยืน รวมถึงการสนับสนุนการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เผยแพร่และนำไปประยุกต์ใช้ในทุกมิติ เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบาย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยใช้พื้นที่ภายในหน่วยสร้างฐานเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ไปยังโรงเรียนในพื้นที่เป้าหมาย สามารถนำไปขยายผลสร้างเครือข่ายนักพัฒนา พร้อมสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร รวมทั้งสืบสานการพัฒนาตามแนวทางพระราชดำริ ภายในพื้นที่ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบ เข้ามาศึกษาดูงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ปีก กิจกรรมการเลี้ยงปลาในบ่อดิน กิจกรรมการปลูกมะพร้าวน้ำหอม เป็นต้น การดำเนินงานหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนทันทันวิทยาตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส มีนายไพโรจน์หมิงหวัง เป็นผู้อำนวยการ หน่วยได้เข้าให้การสนับสนุนอุปกรณ์ในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียน และได้นำนักเรียนเข้ามาศึกษาดูงานในศูนย์เรียนรู้ของหน่วยเป็นประจำ รวมถึงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อปลูกฝังความรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมอื่นๆ อีกด้วย จากการเข้าพื้นที่สำรวจพบว่าโรงเรียนยังต้องการที่จะปรับปรุงศูนย์เรียนรู้ เพื่อใช้ในการสอนนักเรียน และนำผลผลิตเข้าร่วมโครงการอาหารกลางวัน นอกจากนี้หน่วยยังให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแนะนำการดำเนินงานในศูนย์การเรียนรู้เพิ่มเติม การดำเนินงานหนึ่งชุมชน ชุมชนบ้านควร หมู่ที่หก ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เป็นชุมชนวิถีพุทธที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นชุมชนที่มีความรักความสามัคคี และมีความเข้มแข็ง มีโครงสร้างที่แข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งหน่วยได้การสนับสนุนพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และยังพัฒนาความสัมพันธ์กับเครือข่ายนักพัฒนา และร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักความคิดในการพัฒนาแบบเศรษฐกิจพอเพียง คือการวางรากฐานอันมั่นคงและยั่งยืน